สิ่งที่ควรให้ลูกไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะคะ การที่ลูกได้อยู่กับแม่ตลอดในช่วง 2 ขวบปีแรก มันทำให้เขามีความมั่นคงทางใจ ให้เขามี mindset ที่ดี แล้วก็รู้จักตั้งคำถาม แล้วก็ตอบคำถาม เป้าหมายในการเลี้ยงลูกคือให้ลูกมีความสุขแล้วก็คิดเองเป็น คือหลายคนอยากจะสร้างนู่นสร้างนี่ มีเงินมีข้าวของไว้ให้ลูก แต่สำหรับกุ๊กไก่เอง กุ๊กไก่เชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของลูกหรือของคนคนหนึ่งเนี่ยคือวิธีคิด ถ้าเขามีวิธีคิดที่ดีแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเจออะไรตัวนั้นแหละที่มันจะปกป้องเขา วิธีที่สร้าง mindset ที่ดีเนี่ยหนึ่งเลยคือให้ความรักความอบอุ่นให้เขามั่นใจ ช่วง 2 ปีแรกกุ๊กไก่อยู่กับลูกเกือบตลอด ไปทำงานก็เอาลูกไปที่ทำงานด้วย การที่ลูกได้อยู่กับแม่ตลอดในช่วง 2 ขวบปีแรกนะคะ มันทำให้เขามีความมั่นคงทางใจ เด็กที่มีความมั่นคงทางใจเนี่ยจะสามารถตัดสินใจอะไรได้ดี แล้วก็การสอดแทรก mindset อีกอย่างหนึ่งก็คือผ่านการพูดคุยนี่แหละ ให้เขาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งมองเขาคุยกับเขาด้วยเหตุและผล อย่างเวลาเขาถามอะไรกุ๊กไก่อะคุณแม่ทำไมอันนี้ถึงเป็นอย่างนี้ เราก็จะต้องถามเขากลับไปก่อนว่า แล้วลูกอั้งคิดว่ายังไงทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเราต้องสอนให้เขาคิด อย่างเช่นทำไมป้ายนั้นถึงสีเหลืองอะคุณแม่ ถ้าเป็นผู้ใหญ่สมัยก่อนเขาจะบอกว่าไปสงสัยทำไม แต่เราอะต้องถามกลับไปว่า แล้วลูกอั้งคิดว่าทำไมป้ายนั้นอะมันเป็นสีเหลืองลูก เมื่อเราถามเขาก็จะแสดงความคิด อย่างนั้น A B C อย่างเช่นเขาอาจจะบอกว่าเพราะสีเหลืองมันสวยนะ เราก็จะได้สอดแทรกวิธีคิดของเราลงไปว่า คุณแม่ก็ว่าจริงนะ สีเหลืองอันนี้ก็สวย แต่ว่าลูกอั้งรู้สึกไหมว่าถ้าขับรถมาแล้วเห็นสีเหลืองเนี่ยมันเด่น จุดประสงค์ของป้ายเนี่ยทำเพื่ออะไรลูก ให้คนเห็นไง การใช้สีเหลืองเนี่ยมันเด่นก็เพื่อตอบจุดประสงค์ของป้ายใช่ไหมลูก หลังจากนั้นนะคะ เราคุยกันแบบนี้มันจะทำให้เขารู้จักคิดเป็น อย่างลูกกุ๊กไก่ตอนนั้นสัก4 ขวบอะค่ะ คุณแม่เห็นคนเข้าร้านมันน้อยนะ คุณแม่จะเจ๊งไหมเนี่ย เป็นไปได้นะลูก แล้วลูกอั้งคิดว่าคุณแม่ควรจะทำยังไง เขาก็คิดเขาก็บอกว่า อั้งคิดว่าถ้าคนเข้าร้านน้อยเนี่ย คุณแม่ต้องทำให้คนเข้าร้านมากขึ้น วิธีที่ทำให้คนเข้าร้านมากขึ้น คุณแม่ลองหาเพื่อนมาขายหลาย ๆ อย่างในร้านไหม จะได้มีคนเดินเข้ามาในร้านมากขึ้น นี่คือวิธีคิดของเด็ก4 ขวบ แทนที่จะเป็นร้านอาหาร คุณแม่เปลี่ยนมันเป็นศูนย์อาหารไหม กุ๊กไก่คิดว่าอันนี้แหละที่อยากให้ลูกเป็น คือลูกอ่ะให้เขามี mindset ที่ดี แล้วก็รู้จักตั้งคำถาม แล้วก็ตอบคำถาม ถามว่ามันใช้จริงได้ไหม มันอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่อย่างน้อยเขาคิดเป็นแล้วเขาหาทางเป็นนะคะ จะบอกว่า mindset สำคัญมากนะคะสำหรับชีวิตคนไม่ใช่แค่สำหรับเด็กนะคะ ยิ่งเป็นลูกของเราอะค่ะ ถ้าใครได้เคยเล่นคอมนะคะ จะรู้จัก OpenAI หรือว่า ChatGPT ลองเข้าไปนะคะ จะแบบเกิดความกลัวขึ้นมาเลยอะว่า ลูกเราจะทำอะไรกินเนี่ย คือน้อง AI ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ให้เขียนสคริปต์พูด ให้วางแผน marketing ให้ทำ research ทำรายงาน แล้วลูกเราจะทำอะไรกิน กลับมาที่จุดเดิมนะคะ ถ้าเขามี mindset ที่ดี เดี๋ยวเขาก็จะแก้ปัญหาเองได้ ต่อให้คุณเอาบริษัทเข้าตลาดหุ้น มีเงินให้ลูกพันล้าน แต่ถ้า mindset เขาไม่ดี มันก็เหลือศูนย์หรือติดลบได้ แต่ถ้าคุณให้ mindset ให้วิธีคิดที่ดีกับลูกเนี่ย ต่อให้คุณไม่มีสมบัติให้เขาเลยนะคะ เขาก็จะหาทางเอาชีวิตของเขารอด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรให้ลูกไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะคะ ความรัก ความอบอุ่น แล้วก็ mindset ค่ะ